คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีจัมป์สแกร์อยู่ปิดท้าย และอาจจะมีคำหยาบอยู่ในคลิป หรือคำไม่สุภาพอยู่ในคลิป ซึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และผมขอร้อง คุณกดไลค์ให้ผมที Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปนี้นะครับผม ผมจะได้ทำคลิปตอนต่อไปต่อ เจอกันนะครับผม ไป คุณจะมองหน้าหาพระบิดาคุณเหรือ อืม
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
อืม หนังสือ เออ หกคูณสี่
Problem one.
หกคูณสี่ก็
Times three
เอ่อ เก้า
equals.
เออ
เอาเฮ้ยมึงตอบผิดเจอกูเด็กเหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยกูตกคณิต ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงไฟช็อตแถวนี้ เย้สมุดอันที่สอง สิบสองบวกแปด เอ่อ ยี่สิบ อ่ะ ห้าลบแปด เอ่อ ลบสาม โอ้ shit เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูจะตอบยังไง เอ่อ ไอ้เชี่ย ไม่ตอบแม่มแล้วปวดหัวชิบหายเอาแม่งแล้ว อือหือ โอเค เอาละคุณจะต้องไปหาสมุดเพิ่มแต่เอ้ยเฮ้ยไปละ
อ่าฮะกูเจอมึงแล้วไปไหน
อันที่สาม กรรไกร ไข่ภาพใหม่ ไข่สองใบหนึ่งบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ เอ้ย
เอ้ยอย่าวิ่งในห้องไอ้ หนู
No running in the halls.
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว กูยังไม่ได้วิ่งเลย
Fifteen seconds. Detention for you.
เฮ้ยกูยังไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยว
You should know better.
เอ้า อะไรอะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เอ๊ะ
จ้าเอ๋เจอตัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย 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 ใครวะ อืม แล้วกูก็ต้องโดดเชือกอีก โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ฮ่าฮ่ามึงเจอกูฮ่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮ่า
เฮ้ย ต้องหยุดแล้ว นี่ไง เฮ้ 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 เฮ้ย อย่าทะเลาะกัน ในห้องเรียน
No stabbing people in the hall. thirty seconds.
อ้าว
Detention for you.
กูโดนอีกแล้ว อ่ะ
Your parents will hear about this one.
อืม ได้แล้วหนังสือการ์ตูน เออ ห้องโรงอาหาร โซดาป๊อป ป๊อกโกแลต ไปกันเถอะ เออ เออ แล้วมึงคือตัวอะไรวะน่ะ กูไปละ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไหนขอดูดิ โอ้โห ยังอยู่ อันที่ห้า เอ้ย ไปไหนแล้ววะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
Give me something great.
มึงใครวะ เฮ้ย
ฮ่าฮ่ากูเจอมึงแล้วเด็กเหี้ยฮ่าฮ่าจะไปไหน
ต้องการของเหรอเดี๋ยว คุณครูมาแล้ว ชิบหาย กูจะ
มึงไม่รอดแน
ทำยังไงดี
่
เออ ไอเฮียนี่กับคุณครูเอาไปเออ
ฮะมึงไปไหนฮะฮะ
No bullying in the halls.
อ้าว
ฮ่า
เฮ้ยชุบ
เฮ้ยไอ้หนูอย่า เดิน
เฮ้ย
No drinking drinks in the hall.
นะอับลมในห้อง
sixty seconds.
โอ้โห
Detention for you. You should know better.
ไปแล้วไม่สนแล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้หนูโดนกัก บริเวณอยู่นะ
No escaping detention in the halls.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ยหนูกลับมานี่ก่อน
ตามกูให้ทันสิ เออ เฮ้ย
ninety-nine seconds. Detention for you.
เออ กูแค่จะออกไปอ่ะ
When will you learn?
ฮ่าฮ่าหนังสืออันที่หกอะชืบเอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย
ยาฮู
ไปเลย
ไปเลยพวกเรา
เล่นเหี้ยอะไรกันอยู่วะ คงจะอยู่อีกตั้งไกล นี่ไง หนังสืออันสุดท้าย จะได้สักที เย้ เอ้ย
Congratulations! You found all seven notebooks!
เสียงแบบนี้ ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะ
Now all you need to do
มาสิ
คราวนี้แหละมึงไม่รอดแน่
เชี่ย ไป แลก
ไอ้
ยึบ
ย
ชึบ
โอ้ย
ไปให้พ้นเลย เออเอาเฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย ไม่เป็นไร ยังมีทางอยู่
กลับมานี่นะเฮ้ย
เฮ้ย ห้องครัว เฮ้ย นี่ไง โอ้ ไป
แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
เอ้ย
กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
จะต้องไปให้ถึง
แกต้องตาย
เออ เอ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ
เฮ้ย ไอ้หนูเราไปแค่ปิ้งดีกว่า
อะไรของมึงยังจะพากูไปแคมปิ้งอีก ก็ขอบคุณที่ทุกคนมาดูถึงตรงนี้นะครับผม ขอบคุณทางช่องต้นฉบับด้วยนะครับผม จากช่อง เจ ซี Boy นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม